สวัสดีครับ ผม Novaling นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกมหมาเกมใหม่นะครับ ชื่อว่า Night Crow นะครับ อีกาลติการนะครับ แต่ผมอะพูดตรงๆนะ แม่งคืออีกาทองคำเว้ย เดี๋ยวผมได้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงเรียกมันว่าเกมหมาเกมใหม่นะครับ แล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงเรียกว่าอีกาทองคำนะคุณดูคลิปนี้จบเดี๋ยวคุณเข้าใจทันทีเลยเว้ยไม่ต้องไปคิดเยอะเลย เอาครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่หาร้านเติมเกมหมาเกมนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำ e l o s t e r ครับ เป็นร้านที่ผมใช้ประจำเลย แอดมินตอบไวตอบเพราะดูแล 24 ชั่วโมง เติมเร็วมาก ID ปลอดภัยแน่นอนไม่โดนแฮ็กนะครับ ใช้มาหลายเกมแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับ อ่ะผมขออธิบายก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหาแบบหลักเลยนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีประดับให้คุณซื้อนะครับ อาจจะคล้ายๆเกมมือถืออื่นทั่วไป แต่ว่าผมมันไม่เคยเล่นเกมมือถือแบบประเภทนี้มาก่อน อ่ะมันคือประดับในส่วนนี้ครับ เรียกว่าประดับ cash แล้วกันอ่ะผมเรียกว่าประดับ cash นะโอเค คุณจะเห็นว่ามันมีบวก5บวก7ใช่ไหมบวก7นี่คือแม่งทำยากมากไอ้ข้างเนี้ยผมคิดว่าแม่งฟลุกเว้ยบวก7เนี่ยมันที่มันจะได้พิเศษกว่าอื่นคือมันได้ออปขั้นที่3ครับ คือมันจะได้ออปขั้นที่3ตรงนี้เห็นไหมบรรทัดนี้มันจะปลดล็อกขึ้นมา เพราะว่าเนี่ยดู มันบอกว่าต้องบวก7 after enchanting to บวก7บวก7คุณถึงจะได้ประดับถึงจะได้ไอ้เนี่ย option ตรงแถวที่3นี้มา ปัญหาก็คือ ตอนที่ผมตีเนี่ย มันง่ายมากเลยเว้ย ผมก็โดนมันหลอก พอมาตีนี้นะบอกตรงเชียหมดเยอะเหมือนกัน ไม่บอกเป็นตัวเลขแล้วกัน เอาว่าทุกแพ็คที่มันมีอ่ะยังไม่ได้กด summon ได้เพชรนะ เอาละครับ ทีนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าประดับมันมายังไง เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับว่าทำไมผมถึงเรียกมันว่าเกมหมาโนหนึ่งเกมใหม่นะครับ ครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะ ว่าเกมหมาเนี่ยแม่งก็คือเกมหมาวันยังค่ำไหมโอเค ทีนี้ผมจะทำอะไรให้ดูรู้ไหมอันนี้เป็นกล่องประดับที่เพิ่งซื้อแพ็คมาเมื่อกี้เลยนะเดี๋ยวผมกดใช้ก่อน มันมีประดับข้างนึงที่ผมไม่บวก7นะ ก็คือไอ้ข้างเนี้ยไอ้เหี้ย talisman เนี่ย แป๊บนึง เปิดกล่องกัน66 อันนะเว้ยแม่งไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยกูบอกตรงไปเดี๋ยวดู เกมหมาแม่งเป็นยังไงไอ้เหี้ยแม่งกว่าจะติด ถามจริงเหรออันนี้มันแม่งเปิดได้14อัน ของในตัวเยอะไปหน่อยโอเคตีทีละ14อันก็ได้อ่ะผมจะตีแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เสียเวลา ไป เนี่ย ดูนะ multi register 14 อันพร้อมกัน คือปกติ 14 อันเนี่ย โอกาสที่มันจะติดประมาณบวก8อ่ะ แม่งมีไม่เยอะเว้ย ก็มี 2 ทางเลือก คือคุณตีอย่างนี้ใช่ป่ะ กับอีกอันนึง ก็คือไปคราฟให้มันตีเป็นการันตี นี่การันตีใช้ทั้งหมด 8 อัน อันนี้ 8 4 3 2 8 5 40 8 6 48 ก็คือจะได้บวก 4 ทั้งหมด 6 อัน อ่ะ แต่เปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าถ้าตีแบบเนี้ย โอเค คุณดูไม่ดีคุณตีอย่างนี้ มันก็ไอ้นั่นกว่าเว้ย แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ ผมรู้สึกว่าตีอย่างเงี้ยมันโอกาสติดเยอะกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูนะ เมื่อกี้สมมุติว่าใช้ทั้งหมด 50 กว่าอันใช่ป่ะ เราจะได้ประมาณ 6 กล่อง อ่ะ อันเนี้ยตีบวก 4 เหมือนกัน คุณไม่ดวงสวยจริงๆอ่ะ แม่งจะแบบ อันเนี้ย อันนี้ 14 อันได้บวก 4 2 อันนะ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันติดเยอะกว่าเว้ย อันนั้นมันเหมือนแบบเป็นคนกลัวไอ้เหี้ยคือแบบตีแหกจนกลัวไปแล้วอ่ะ ประมาณนั้นแหละ ไปตีต่อ เดี๋ยวกูไปดูมันหมาไง ตอนนี้มันยังไม่หมาหรอก มันก็หลอกไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละ ดูแตกรัวๆ โหรอดมา 4 อัน อ่ะ เมื่อกี้ถ้าเราตีแบบนั้นมันจะได้ประมาณ 7-8 อันมั้ง แต่เปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะ ตีให้ดู ใครจะซื้อแพ็คอะไรก็ดูไว้นะครับ เป็นอุทาหรณ์ 3 จะรอดไหมเนี่ยนี่ โอ้โห นี่รอดเยอะเว้ย เฮ้ย หลอกให้ตายใจเชื่อผม แม่งแตก แตกรัวๆเนี่ย บวก 1 อยู่ครบเห็นไหม อ๋อ นี่ เดี๋ยวบวก 2 หายไปสักครึ่งหนึ่ง ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบ ดูนะ บวก 3 เหลือ 3 อัน 4 อัน คุณคิดว่ารอดไหมล่ะ บวก 4 อ่ะ โอ้โห แม่งเหลือตั้งอันหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 7 อันละ 7 อันละ ความหมามันไม่ได้อยู่ที่บวก 4 หรอกครับ มันอยู่ที่ประมาณแบบบวก 5 บวก 6 อะไรอย่างเงี้ย แม่งติดยากจริง ติดยากจนที่แบบ คือมึงเปิดเปอร์เซ็นต์ให้กูดูได้ไหมเนี่ย วันนี้บวก 1 ยังอยู่ครบ หายไป 2 อัน อันนี้หายไปสัก 3 อัน เหมือนรู้แล้วหายเรียบร้อย เหลือ 15 อัน โอ้โหเฮียกระเป๋าผมแม่งไม่ไหวแล้ววะ ของเต็มไปหมดเลย นะ multi register ไปกดทีเดียวเลยรำคาญแล้ว โอ้โห โอ้โห รอดมาอันนึง ไอ้เหี้ยคือของเต็มอะคิดดูดิ เดี๋ยวผมขอย่อยก่อนแล้วกันนะ น่าจะมีแบบขยะอะไรที่มันพอย่อยได้บ้าง อ่ะ เปิดอีกแล้วเนี่ย หัวแดงอันเดียว เชี่ยเหลืออันนึง โอ้ อ่ะ ไป มัลติ 4ไปเลย เฮ้ย ดวงดีเว้ยอันนี้ <laughs> เห็นอะไรเปล่า เหี้ยแดงล้วนๆ คุณว่ามันถึงไหมล่ะ หมวก4อ่ะ ผมว่าแม่งไม่รอดหรอกอันเนี้ย <laughs> อ่ะ ผมไปดูความหมายอีกทีนึงครับ อันนี้คือบวก4ทั้งหมด8อันนะ ปกติอ่ะ ผมจะตีทีละอัน แต่นี่รีบ โอ้โห เห็นแสงนั้นไหม <laughs> ไอ้เหี้ยเหลืออันเดียว โอ้ แล้วคุณว่ามันจะติดไหมล่ะ แตกอยู่แล้ว เฮ้ย เหี้ยติดว่ะ เฮ้ย หรือเกมมันง้อเหรอวะ แล้วบวก7อันเดียวนะ กูจะไม่ด่ามึงเลย จริงๆ ถ้ามันติดอ่ะ กูจะไม่ด่ามึงเลย กูว่าแล้ว เหี้ย ครับ จบแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว ให้ดูความหมาของเกมเหี้ยนี่